ห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องที่มีลักษณะมันก็ไม่ได้แคบนะแต่ว่าสามารถใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างอ่ะถ้าเป็นผมนะถ้ามองตรงนี้นะถ้าใส่เตียงสามฟุตครึ่ง ผมว่ามันก็ไม่เหมาะนะผมรู้สึกว่ามัน มันจะเล็กไปนิดนึงมันจะอึดอัดไปนิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยมีประตูออกหน้าหลังแล้วก็สามารถเข้าจากตัวบ้านได้ด้วยนะซึ่งการออกแบบห้องนี้ผมแนะนำว่าอาจจะใช้เป็นห้องอเนกประสงค์ละกันห้องนั่งเล่นละกัน ห้องเรียนพิเศษลูกละกันห้องอ่าดนตรีละกันอ่าบางท่านเล่นดนตรีมีเปียโนมีกีตาร์อะไรก็ว่ากันไปมันก็สามารถเขาเรียกว่าใช้เป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน The Idol ทวีวัฒนาหลังนี้เลย The Idol ทวีวัฒนานะครับหลังนี้นะเป็นงาน Renovate บวกกับงานต่อเติมนะครับซึ่งหลังนี้นะครับผมเคยมาถ่ายแล้วก็คือตอนที่กำลังทำอยู่คุณผู้ชมตอนที่กำลังทำอยู่ตอนนั้นกำลังวุ่นเลยก็คือทำหน้าบ้านข้างบ้านแล้วก็หลังบ้านนะซึ่งวันนั้นเนี่ยเป็นการมาตรวจงานแล้วก็ดูรายละเอียดว่าทำถูกต้องตามแบบหรือเปล่านะครับซึ่งวันนี้นะครับงานเสร็จแล้วนะครับเราจะมาตรวจ defect นะเราจะมีโฟร์แมนนะครับมีพนักงานบริษัทมาตรวจงานให้แล้วก็ทำการแก้ไขก่อนที่จะส่งมอบงานให้กับท่านเจ้าของบ้านตรวจ defect อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับงานตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามงานนะจะเป็นหน้าบ้านข้างบ้านแล้วก็หลังบ้านซึ่งหน้าบ้านเนี่ยนะครับจะเป็นหลังคาไวนิลนะครับผมถ่ายไปแล้วหน้าบ้านจะเป็นหลังคาไวนิลบวกปูกระเบื้องโรงจอดรถด้วยนะซึ่งกระเบื้องโรงจอดรถตรงนี้ก็จะบอกว่าเป็นลายที่ยอดฮิตเลยก็คือลายกระเบื้องคอนกรีตสแตมป์นะครับเป็นลายที่ขายดีที่สุดแล้วก็ดูเรียบหรูดูดีที่สุดแล้วนะครับถ้าใครสนใจก็ลองไปดูได้ แต่แนะนำก่อนนะกระเบื้องคอนกรีตสแตมป์ต้องเป็นกระเบื้องพอร์ตเลนซึ่งเป็นกระเบื้องที่สามารถรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเหมาะในการจอดรถยนต์ได้เลยนะครับซึ่งพื้นผิวก็ไม่ลื่นแล้วก็มีความแข็งแรงรองรับน้ำหนักในการกดทับได้เป็นอย่างดีนะครับด้านบนหลังคาไวนิลนะครับ detail รายละเอียดวันนั้นเนี่ยผมได้อธิบายเกี่ยวกับ แผ่นไวนิลเนี่ยหน้ากว้างเท่าไหร่แล้วก็แอบบอกราคาด้วยนะว่าราคาต่อแผ่นเนี่ยเขาขายกันเท่าไหร่อะไรยังไงคุณสามารถไปคำนวณได้เลยนะครับแต่สำหรับวันนี้ผมจะพาไปดูที่ด้านข้างตัวบ้านนะครับซึ่งด้านข้างตัวบ้านเนี่ยจะเป็นงานต่อเติมห้องอเนกประสงค์จะต่อเติมเชื่อมโยงกับห้องครัวเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาเข้าที่อ่าด้านไหนดีด้านตัวบ้านเอาด้านข้างก่อนพาไปถ่ายด้านข้างก่อน จริงๆเข้าได้สองทางนะครับ เข้าทางด้านหน้าก็ได้นะครับซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของอ่าประตูเราทำประตูไว้เพื่อที่จะให้สามารถเดินออกทางนี้ได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมเป็นพื้น terrace นะครับซึ่งพื้น terrace ตรงนี้เนี่ยโครงสร้างของอ่าตัวพื้นเนี่ยจะเชื่อมโยงกับของตัวห้องเลยดังนั้นเวลาการทรุดตัวเนี่ยมันจะทรุดตัวพร้อมกันนะครับมันเป็นงานฐานรากอันเดียวกันนะซึ่งตรงนี้นะครับด้านหน้าตรงนี้เราก็ทำการต่อเติมเป็นห้องตรงนี้จะเรียกว่าเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะประตูเนี่ยสามารถเปิดได้สองฝั่งนะครับ อ่าผมต้องไปปลดล็อกอีกฝั่งหนึ่งคือมันล็อกได้สองฝั่งแล้วก็เปิดได้สองฝั่งนะตรงนี้นะครับสามารถปิดประตูได้ปึ๊บล็อกได้เลยล็อกได้นี่เปิดไม่ได้นะแน่นแล้วนะครับตรงนี้ก็สามารถเปิดได้แล้วก็ล็อกได้นะครับเห็นไหมอ่า ใช้งานได้สองฝั่งแต่ฝั่งที่เราอยากจะให้ใช้ก็คือฝั่งที่อยู่ติดกับตัวบ้านนะครับเพราะว่ามันมีกุญแจด้วยนะครับสามารถล็อกจากข้างนอกก็ได้ล็อกจากข้างในก็ได้นะครับนี่เป็นประตูอลูมิเนียมนะครับเป็นสีอบขาวแล้วก็จะมีมุ้งลวดให้ด้วยนี่ จริงๆแล้วเราใส่ให้ทุกหลังเลยมุ้งลวดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นในเซตของมันนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เราไม่ได้ใช้ประตูสำเร็จรูปนะเราสั่งตัดให้เข้ากับหน้างานเช่นหน้างานของคุณเนี่ยมีความกว้างคูณยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้ใช่ไหมฮะประมาณนี้แล้วเราก็ต้องดีไซน์ให้เข้าให้เข้ากับขนาดเพราะว่าพื้นที่ด้านข้างของตัวบ้านเนี่ยบางบางท่านเนี่ยต้องบอกว่ามันมีพื้นที่จำกัดเนาะอย่างหลังเนี่ยเขาต่อเติมชิดรั้วเลยคุณผู้ชมดูดิ ชิดรั้วเลยผมก็กลืนไม่ได้ใครไม่ออกนะก็คือให้ท่านเจ้าของบ้านคุยกันเองแต่ของเราเวลาเราต่อเติมเนี่ยเราบอกกับท่านเจ้าของบ้านก่อนว่าเราอย่าไปชิดรั้วเลยเราเว้นระยะหน่อยอ่าตรงนี้เราเว้นระยะไว้ นี่ เว้นระยะไว้แล้วสามารถฉาบผนังได้ด้วยนะผนังด้านนอกเนี่ยเราฉาบให้หมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรางน้ำเราก็มีด้วยเป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับทีนี้ บางคนอาจจะคอมเมนต์ว่าเห็นเพื่อนบ้านทำผิดมากเราเลยทำผิดตามจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยไม่ได้ทำผิดนะเราเว้นจากรั้วเนี่ยนะครับมาถึงตรงนี้โดยประมาณก็เกือบเกือบยี่สิบเซนบางคนถามว่าทำไมไม่เว้นห้าสิบเซนล่ะนะครับคุณจะไปทำผิดตามเพื่อนบ้านทำไมจริงๆแล้วโครงการเนี่ยเขามีข้อกำหนดนะครับว่าควรเว้นกี่เซนนะครับแต่ถ้าตามกฎหมายจริงๆก็คือห้าสิบเซนนะครับแต่ก็ชอบมีเขาเรียกว่าคนจำพวกเนี่ยที่แบบชอบคอมเมนต์ตำหนิติเตียนเนี่ยว่าคุณชอบไปชวนคนอื่นทำผิดกฎหมายผมไม่ได้ชวนแต่คุณเองเนี่ยคุณไม่รู้คุณไม่เคยซื้อบ้านในหมู่บ้านจัดสรรคุณไม่รู้คุณลองมาซื้อสิทาวน์โฮมที่ไหนเขาเว้นห้าสิบเซนบ้างในการต่อเติมนะฮะหรือถ้าเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยอันนี้เป็นบ้านเดี่ยวนี่เขาทำก่อนเรานะนะครับถามว่าถ้าเราบอกที่เรารู้กฎหมายหรอกไม่พอใจเพื่อนบ้านสั่งทุบเลย บอกเพื่อนบ้านต้องทุบทิ้งทะเลาะกันอีกเพื่อนบ้านนี่เป็นเพื่อนบ้านที่ติดกันนะคอยดูแลอาศัยเกื้อหนุนกันอยู่กันอย่างน้อยๆต้องเป็นสิบปีอ่ะคุณจะไปทะเลาะกับเพื่อนบ้านหรือเปล่าอันนี้คุณก็ต้องชั่งน้ำหนักดูนะครับผมบอกความจริงหมดเลยเล่าจากประสบการณ์ด้วยเพราะบางหมู่บ้านไม่ต้องเว้นก็ได้นิติไม่ว่านะครับเพื่อนบ้านอีกเรื่องหนึ่งถ้าเขาจะไปร้องเรียนที่เขตเขตมาสั่งทุบเพราะว่าเขาเดือดร้อนอันนี้ก็ตามกฎหมายว่ากันไปแต่ถ้าเพื่อนบ้านคนที่ไปร้องเรียนแล้วเนี่ยต้องต้องชั่งใจเลยนะว่าบ้านหลังเนี้ยพร้อมเป็นศัตรูด้วยละคุณก็ต้องคิดเอาทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมแนะนำแล้วกันถ้าจะ ทำถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยคุณก็เว้นห้าสิบเซนให้หมดจบกว่านะครับประเด็นนี้ถกเถียงกันเยอะมากแล้วก็คนหลายๆคนที่มีบ้านในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเขาจะรู้กันดีเลยว่าเว้นเท่าไหร่นะครับซึ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอารมณ์อร่วยซึ่งกันและกันดีกว่านะครับในการต่อเติมห้องตรงนี้เนี่ยเราเว้นมาจากรั้วเนี่ยเพื่อที่จะให้ด้านนอกเนี่ยทำการฉาบผนังแล้วก็ทาสีได้ซึ่งห้องเนี่ยอาจจะเล็กลงไปประมาณสักยี่สิบเซนผมว่าดีกว่าดีกว่าไปทำเสมอรั้วในการทำเสมอรั้วแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูได้เลย เขาไม่สามารถฉาบได้เลยนะเนี่ยด้านล่างเนี่ยไม่ได้ฉาบนะเห็นนะเป็นร่องอิฐเลย ไม่ได้ฉาบนะฮะด้านบนเนี่ยฉาบ เพราะว่าเขามาฉาบยืนฉาบที่ฝั่งเรา แต่ตรงเนี้ย ฉาบไม่ได้เลยเป็นอิฐอิฐบล็อกเลย ถ้าจะฉาบได้คือต้องเอารั้วออกนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาคุยกันยังไง คือผมน่ะมีหน้าที่แนะนำแล้วก็ guideline แล้วก็ไม่อยากส่งเสริมให้คนทะเลาะกัน ผมจึงแนะนำท่านเจ้าของบ้านว่าอ่าเขาเรียกว่าบอกผ่านพนักงานแล้วกัน ถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยลองไปคุยกับเพื่อนบ้านดูก่อน ทางที่ดีคืออย่าไปชวนเขาทะเลาะนะครับ เอาเป็นว่าอยู่อาศัยร่วมกันนะอ่ะพอมาดูฝั่งนี้คุณผู้ชม ห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องที่มีลักษณะ มันก็ไม่ได้แคบนะ แต่ว่าสามารถใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างอ่ะถ้าเป็นผมนะ ถ้ามองตรงนี้นะ ถ้าใส่เตียงสามฟุตครึ่ง ผมว่ามันก็ไม่เหมาะนะ ผมรู้สึกว่ามันมันจะเล็กไปนิดนึง มันจะอึดอัดไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีประตูออกหน้าหลัง แล้วก็สามารถเข้าจากตัวบ้านได้ด้วยนะ ซึ่งการออกแบบห้องนี้ผมแนะนำว่าอาจจะใช้เป็นห้องอเนกประสงค์ละกัน ห้องนั่งเล่นละกัน ห้องเรียนพิเศษลูกละกัน ห้องอ่าดนตรีละกันอ่าบางท่านเล่นดนตรีมีเปียโนมีกีตาร์อะไรก็ว่ากันไป มันก็สามารถเขาเรียกว่าใช้เป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะครับ ในทิศทางกลับกันถ้าบอกว่าใช้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้ไหมผมตอบเลยว่าได้ แต่มันอาจจะดูแบบอึดอัดไปนิดนึงนะครับโอเค เมื่อกี้ฟังก์ชันที่ผมบอกนะ เดินออกจากตัวบ้านเดินเข้าจากตัวบ้านได้ ในการทำห้องแบบนี้นะครับ สมมติว่าตัวบ้านเนี่ย ระดับพื้นเนี่ยอยู่ประมาณที่ผมยืน พอออกไปเนี่ยอาจจะต้อง drop step ลงหน่อย นะครับ ในการต่อเติมเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะไม่ทำส่วนต่อเติมสูงกว่า แต่ในการ drop step เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีขีดจำกัดอยู่นะ มันไม่สามารถ drop ลงไปเยอะกว่านี้ได้นะครับ ถามว่าทำไม ในการที่จะ drop step เนี่ยต้องบอกเขาเลยว่าพื้นด้านนอกแหละที่เป็นในส่วนที่มันเป็นดินเนี่ยหรือที่ทางโครงการเว้นไว้ให้เนี่ยเขามีระดับของแนวท่อน้ำหรือที่เรียกว่าแนวท่อระบายน้ำอยู่นะครับ แนวท่อระบายน้ำเนี่ยมันจะมีความสูงของเขาอยู่ ถ้าเราจะเอาพื้นเนี่ย drop step จากตัวบ้านลงมาเยอะๆเนี่ยนะครับ มันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่าต้องรื้อท่อระบายน้ำใหม่ เพราะว่าระดับท่อระบายน้ำเนี่ยมันไม่ได้ เพราะบางโครงการเนี่ยเขาไม่ได้ฝังลึกเขาฝังแบบพอประมาณอ่ะไม่ได้ลึกจนเกินไป แต่ถ้าโครงการไหนฝังลึก อันนี้อีกเรื่องหนึ่งจะต้องไปดูเรื่องของถังแซดบ่อดักไขมันบ่อดักกลิ่นอีกนะครับว่าความลึกเนี่ยระดับของเขาได้ไหมนะเอาเต็มที่เลยที่ผมทำมาก็คือส่วนมากเลยนะ จะ drop ต่ำจากตัวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นห้องครัวหรือห้องอเนกประสงค์เนี่ยประมาณสักห้าเซนโดยประมาณนะครับ ถ้าคุณจะ drop มากกว่านั้น ตรงนี้จะต้องไปพลิกแพลงเพื่อเรื่องของระบบการระบายน้ำแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าถ้าระบบการระบายน้ำของคุณเนี่ยนะครับมีการรื้อออกแล้วก็เปลี่ยนแปลงใหม่แล้วก็ drop ให้มันต่ำลง มันจะต่ำกว่า ท่อระบายน้ำที่หน้าบ้าน ท่อระบายน้ำหน้าบ้านเนี่ยมันจะเป็นท่อระบายน้ำของโครงการ ซึ่งมันจะไหลไปสู่บ่อบำบัดของโครงการ บ่อบำบัดเนี่ยก็ถูกการบำบัดน้ำแล้วก็ค่อยปล่อยออกไปนอกหมู่บ้าน หรือปล่อยไปสาธารณะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าท่อด้านในตัวบ้านเนี่ยต่ำกว่าท่อของโครงการเป็นปัญหาเลย น้ำทั้งโครงการจะวิ่งเข้ามาที่บ้านคุณนะครับ ตรงนี้จะต้องคิดให้ดีๆ ดังนั้นในการ drop step ระหว่างตัวบ้านที่ต่อเติมนะครับกับตัวบ้านเดิมของคุณเนี่ยนะครับมัน drop ได้เท่าไหนเนี่ยก็ควรที่จะเอาเท่านั้นนะครับให้พอดีพอดีอย่าให้มันเยอะจนเกินไป อันนี้ผมแนะนำนะ เพราะว่าในงานส่วนนี้มันเป็นงานต่อเติม มันเป็นงานที่ต่อออกมาจากตัวบ้าน เติมออกมาจากตัวบ้าน เป็นงานที่ทำทีหลัง ซึ่งถ้าคุณอยากทำห้องนี้ ผมแนะนำนะ คุณควรเลือก บ้านเนี่ยที่มันมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอ่าพอดีนะครับ แล้วก็คุณจะได้พื้นที่ drop step เนี่ยต่างกันนะครับ แต่จริงๆแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในตัวบ้านยังมีอีกห้องนึงนะที่มีพื้น drop ลงไป ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาก็ drop เต็มที่ห้าเซนเหมือนกันนะครับ อย่างห้องนี้ drop ลงไปห้าเซนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมเอามาพูดที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ เนื่องจากนะครับก็ต้องบอกว่ามีลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยอยากให้พื้น drop step ต่างกันเยอะนะครับ ตรงนี้ก็เลยให้เป็นความรู้นิดนึงละกันนะครับ บางโครงการก็ drop เยอะได้ บางโครงการก็ drop เยอะไม่ได้นะครับ แต่บางท่านถือเรื่องฮวงจุ้ยเหมือนกันนะ อันนี้ถือว่าดีนะ แล้วเราก็ทำงานไม่ยาก ยกตัวอย่างเช่น เขาอยากให้พื้นที่ต่อเติมตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ มีความสูงเท่ากับของตัวบ้าน มีความสูงเท่ากับตัวบ้าน ตรงนี้ทำได้ไม่ยากเลยนะครับ แต่ถ้า drop เช่นแบบ ตรงนี้ drop เสร็จข้างนอก drop อีกอย่างเงี้ยอ่ะตรงนี้ drop แล้วใช่ไหมข้างนอกเนี่ย drop อีก อันนี้ผมจะพามาตรงนี้ ตรงนี้คือโซนซักล้าง โซนซักล้างของเราเนี่ยก็มีการ drop พื้นลงมาอีก step หนึ่งคุณผู้ชมอ่ะถ้าวนมาตรงนี้คุณจะเห็นนะ เห็นไหมพื้นในห้องอเนกประสงค์ของเราจะสูงกว่าโซนซักล้างอยู่ที่ประมาณห้าเซนถ้านับจากตั้งแต่ขอบประตูนะ ถ้านับตรงนี้ก็ประมาณสักสามเซนนะครับพื้นซักล้างเราก็ drop ให้ ซึ่งเราก็กดให้แบบต่ำที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่จะทำได้ เพราะว่าซักล้างเนี่ยมันมีโอกาสเปียกเขาเรียกว่าเปียก <laughs> เปียกแล้วก็น้ำจะไหลเข้าส่วนที่เป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ หรือจะไหลเข้าไปที่ห้องครัวก็ได้นะครับ อย่างห้องครัวเนี่ยเราก็ drop จากตัวบ้านมาเท่ากับห้องอเนกประสงค์เลยประมาณสักห้าเซน และจากห้องครัวเนี่ยมาโซนซักล้างก็ต้อง drop ลงไปอีกนะครับ ดังนั้นในการ drop พื้นเนี่ยเราคำนวณให้หมดละ เพราะว่ามัน drop ไปมากกว่านี้ไม่ได้ มันติดเรื่องระบบการระบายน้ำโอเค ตรงนี้เข้าใจเนาะ ส่วนต่อมาตรงนี้เป็นในส่วนของระแนงโป่งนะครับ อย่างลักษณะการต่อเติมคล้ายๆแบบนี้นะครับ เราเคยทำไปแล้ว ก็คือท่านเจ้าของบ้านหลายๆท่านเนี่ยอยากให้อากาศเนี่ยมัน flow ไม่อยากให้มันอับ เราก็เลยบอกว่า ควรที่จะมีระแนงโป่งไว้มุมนี้นะครับ เพราะว่าอากาศเนี่ยจะได้ flow เข้ามาทุกทิศทุกทางนะ อย่างตรงนี้เนี่ยเราเว้นจากผนังเพื่อนบ้าน อันนี้คือเพื่อนบ้านที่ต่อเติมนะ อย่างที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปเนี่ย เขาก็ก่ออิฐมาเห็นไหมแล้วเนี่ยเขาฉาบไม่ได้ ความสวยงามเนี่ยอยู่ฝั่งเขาแต่ความไม่สวยงามอยู่ฝั่งบ้านลูกค้าผม ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้โจมตีกันนะ แต่ผมเล่าให้ฟังแบบตรงไปตรงมาก็คือ ผมแนะนำว่าเราก็ควรเห็นใจเพื่อนบ้านหน่อย เราควรที่จะเว้นสักสิบห้าเซนยี่สิบเซนเพื่อที่จะให้ช่างเนี่ยเขาฉาบได้ เพื่อนบ้านก็จะได้ผนังที่สวยๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกให้เลยว่าถ้าเพื่อนบ้านหรือลูกค้าผมร้องเรียนเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาอีก ผมก็เลยให้ชั่งน้ำหนักดูว่าอย่าไปทะเลาะกันเข้าใจที่ผมพูดเนาะ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้แหละเป็นส่วนสำคัญเลย เพราะว่าเวลาคุณไม่อยู่บ้านเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยแหละเป็นหูเป็นตาให้คุณอย่างดีเลยนะครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วย แอบพูดเบาๆนะครับ <laughs> โอเค ทีนี้พอเราเว้นระยะเนี่ยจากรั้วใช่ไหมระแนงของเราเนี่ยมันก็จะตามผนังที่เราเว้นมาถูกไหมดังนั้นอากาศตรงนี้นะครับมันก็ยังเป็นช่องอากาศที่จะให้อากาศเนี่ยโฟลว์เข้ามาทางนี้ด้วย ต่อให้เพื่อนบ้านก่อผนังแล้วอากาศก็ยังเข้าอยู่นะสังเกตไหมเขาไม่ได้ก่อสุดด้านบนก็ยังโปร่งอยู่นะครับแต่ฝั่งนี้เพื่อนบ้านไม่ได้ต่อเติมเลย นะครับตรงนี้ก็ยังโปร่งยังโล่งอยู่ ต้องบอกงี้นะครับว่าเวลาซื้อบ้านในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยถ้าคุณจะต่อเติมเนี่ยคุณต้องเตรียมตัวแล้วนะ นะครับเตรียมตัวคุยกับเพื่อนบ้านนะซ้ายเพื่อนบ้านฝั่งซ้ายขวาเพื่อนบ้านฝั่งขวานะครับข้างหลังเพื่อนบ้านข้างหลังยังไม่จบนะเพื่อนบ้านทะแยงมุมอีกทะแยงมุม ทะแยงมุมฝั่งนี้ทะแยงมุมฝั่งนี้เข้าใจผมพูดไหมยิ่งทาวน์โฮมเนี่ยคุณต้องคุยซ้ายขวาหลังแล้วก็ทะแยงขวาหลังทะแยงซ้ายหลัง พอเข้าใจที่ผมพูดไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหลังเวลาคุยกันนะส่วนหน้าบ้านเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องคุยเพราะว่ามันมีถนนกั้นอยู่นึกภาพตามผมนะดังนั้นสิ่งที่ผมให้เป็นไอเดียนะครับเล่ามาจากประสบการณ์จริงแล้วกันเนาะอ่ะตรงนี้อากาศก็จะ flow แล้ว flow เข้ามาที่ไหนที่ห้องอเนกประสงค์อากาศ flow เข้ามาที่ห้องอเนกประสงค์อ่ะเข้าไปเลยเข้าไปเลยซีบเสร็จอากาศก็จะ flow ไหลออกไปที่หน้าตัวบ้าน สมมติว่าฤดูกาลเปลี่ยนลมมาจากหน้าบ้านลมก็จะไหลจากตั้งแต่หน้าบ้านมาอ่ะกลัวยุงเข้าติดมุ้งลวด นะครับ flow ออกไปที่ด้านหลังบ้านนะครับตรงนี้เนี่ยผมให้เป็นไอเดียเลยว่าถ้าผมจะต่อเติมผมก็จะทำแบบนี้แหละ ผมจะไม่ทำตรงนี้ทึบผมจะทำตรงนี้โปร่งนะครับแล้วก็ยังมีอีกไอเดียหนึ่งก็คือไอเดียห้องครัวเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถ่ายให้ดูไอเดียห้องครัวเนี่ยส่วนมากท่านเจ้าของบ้านจะต่อเติมก็คือเสมอผนังข้างตัวบ้านแล้วตรงนี้ก็เป็นประตูใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นระแนงโปร่งแล้วก็จะต่อเติมห้องครัวเนี่ยยาวไปเสมอกับ ผนังตัวบ้านอีกฝั่งหนึ่งอีกด้านหนึ่งสมมติว่าอันนี้ฝั่งขวาก็จะเสมอกับฝั่งซ้ายแต่หลังเนี้ยไม่ใช่หลังเนี้ยแสดงว่าท่านเจ้าของบ้านเนี่ยดูคลิปผมแล้วก็เอาไปเป็นไอเดียก็คือต่อเติมมาเสมอแค่ตรงนี้พอ ก็คือก่อผนังทึบเนี่ยแค่ตรงนี้พอเนี่ยก่อผนังทึบแค่ตรงนี้พอแล้วส่วนเนี้ยมันจะเป็นในส่วนของตัวบ้านอยู่ตัวบ้านเดิมตรงนี้ทำเป็นระแนงโปร่ง เพื่อที่จะให้อากาศเนี่ยไหล flow เข้าไปที่ตัวบ้านตรงนี้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุ นะครับห้องนอนห้องนอนหนึ่งอากาศก็จะ flow ไหลเข้าไปและตรงนี้เป็นในส่วนของเสมอตัวบ้านโดยปกติแล้วเนี่ยท่านเจ้าของบ้านจะกั้นประตูตรงนี้แล้วก็ก่อผนังทึบถึงตรงนี้ใช่ไหม ปัญหาคือตรงนี้จะไม่ได้อากาศ มันจะเป็นอยู่ในห้องครัว ดังนั้นลดขนาดห้องครัวนิดนึงนะครับแล้วก็เพิ่มขนาดของโซนซักล้างอากาศจะได้ถ่ายเทเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปหน้าแบบละเอียดเลยนะครับอย่าลืมติดตามชมกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคลิปนี้นะครับถ้าอยากจะรู้ตรงไหนเพิ่มเติมลองคอมเมนต์ดูแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปถ่ายหลังอื่นๆเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับใครอยากรู้ตรงไหนคอมเมนต์กันมาได้เลยนะแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับพิมพ์ว่ามีประโยชน์ให้หน่อยนะครับอย่างน้อยๆอยากให้มีการคอมเมนต์กันมาเกิดขึ้นนะครับดูเราก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยแล้วก็ช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะครับใครที่อยากต่อเติมแอดไลน์ได้เลย ไอ ดี ไลน์จะอยู่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ถ้าแอดไม่เป็นก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ